สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับบ่าวเฒ่าจะพาไปตามตรงวดครับแนวทางของแจ็คนครพนมครับงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ไปฟังไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับว่าแนวทางของแจ็คนครพนมเพิ่นจะให้เลขวิ่งบนล่างตัวใดและจับคู่สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างให้ตัวใดครับถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจโดนใจจึงตามเด้อครับท่านผู้ชมถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับแนวทางมีงวดเข่างวดหลุดบ่ว่ากันเด้อครับผมครับพิจารณาเบิ่งเอาครับเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นครับไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับว่างวดนี้แจ็คนครพนมเพิ่นจะเด่นตัวใดครับและจะเน้นให้ตัวใดเนาะครับเนาะครับจะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับถ้าว่าชอบให้ผ่านครับถ้าชอบกระจัดครับผมไปฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับพี่แจ็ค
สวัสดีครับบ่าวเฒ่า
ครับผม มาตามต่องวดพี่
ครับ ครับ
ครับ
วิ่งบนล่างครับ
เอาเลยเลยพี่งวดนี้คือได้แล้วใช่ไหม
ครับผม
ครับได้ตั้งแต่หลังหวยออกนะพี่นะ
ครับ
งวดนี้มั่นใจบ่พี่แจ็ค
มั่นใจครับ
มั่นใจเนาะครับงวดนี้ให้เต็มสุดให้เต็มสุดมันบ่ครับงวดนี้
ครับผม
ครับ จัดให้เต็มเต็มสูตรเต็มชุดเลย
ครับ
ครับ งวดนี้มั่นใจเต็มร้อย
ครับผม
ครับ อ่าพี่แจ็ค
มั่นใจไหมครับ
ครับได้เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนหยังบ่พี่แจ็ค
ไม่เปลี่ยนครับ
อ่าครับผม แต่ว่าวิเคราะห์เดี๋ยวมันบ่ครับงวดนี้พี่แจ็ค
ครับ
ครับให้ เอฟ ซี เพิ่นคือว่ามั่นใจได้เลยในงวดนี้
ครับผม
ครับ เอาครับถ้าพี่แจ็คว่ามั่นใจเนาะพี่แจ็คเนาะครับกระจัดครับท่านผู้ชมครับถ้าตัวเลขของเพิ่นถูกใจตรงใจกระจัดเด้อครับ อ่าพี่แจ็คงวดนี้บนล่างครับผม
หกกับแปด
อ่าวิ่งบ่ครับวิ่งบนล่างบ่
ครับผม
ครับวิ่งบนล่างครับ วิ่งหก
วิ่งบนหกกับแปด
ครับเน้นตัวไหนพี่แจ็ค
เน้นก็มีแปดหนึ่งหก
อ๋อครับผม เลขวิ่งไหมพี่แจ็คเลขวิ่งอ่าหกกับแปดนี่ เน้นตัวไหนเด่นตัวไหนหกกับแปดนี่
หกเน้นบน
อ่า
ล่าง
หกหกนี่เน้นบนเล่นบอลเลขวิ่งอ่ะ
ครับผม
ครับ แปดนี่เป็นตัวร่องบ่พี่แจ็ค
ครับผม
ครับ คือถ้าวิ่งบนนี้คือให้ให้เด่นที่หก
ครับผม
ครับเอาพี่แจ็คเอาครับจับคู่ครับผม
สามตัวครับ
สามตัวครับ
แปดหนึ่งหก
สามตัวแปดหนึ่งหกครับ
แปดสองหก
แปดสองหก ครับ
แปดสามหก
แปดสามหก
ตัวเน้นก็มีแปดหนึ่งหกตัวเดียว
อ่าเน้นหนักๆแปดหนึ่งหกตัวเดียว
ครับ
สามสามตัวนี้พี่แจ็คชอบตัวเดียวนะบ่ชอบแปดหนึ่งหกนี่บ่ครับ
ครับผม
มั่นใจเลยบ่ครับตัวนี้ฟันเลยมันบ่
ฟันเลยครับ
ฟันเลยที่แปดหนึ่งหกครับ
ครับ
ทุนน้อยนะครับทุนน้อย ครับพี่แจ็คนะครับย้ำแล้วแปดหนึ่งหก สายวิ่งสายออกกำลังกายเน้นที่หกบน ครับแม่นว่าพี่แจ็คหกนี่เน้นบน
ครับผม
ครับ อ่าต่อครับผม
สองตัวก็หนึ่งหกครับ
สองตัวหนึ่งหกครับ
สองหก
สองหกครับ
สามหก
สามหกครับ
สามแปด
สามแปดครับ
ห้าแปด
ห้าแปดครับ
เน้นที่หนึ่งหกกับห้าแปด
เน้นที่หนึ่งหกกับห้าแปดสองคู่
ครับผม
กลับน้ำบอพี่แจ็ค
กลับด้วยครับ
กลับไว้ด้วยนะครับเนาะ ครับ
ครับ
ให้หาคู่ป่ะครับ
ครับผม
เป็นชุดบนล่างไม่ว่าพี่แจ็ค
ครับผม
ชุดบนล่างด้วยครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งหก สองหกสามหก นะครับตัวเน้นตัวตัวเน้นเนาะครับพี่แจ็คเนาะเน้นหก หนึ่งหกสองหกสามหกเด่นที่หนึ่งหก
ครับ
หกหนึ่งกลับไว้ด้วย ครับส่วนตัวรองแปดสามแปดกับห้าแปดแต่พี่แจ็คเด่นที่ห้าแปดแปดห้า
ครับ
ครับ เด่นสองคู่ป่ะพี่แจ็ค
ครับผม
สองคู่เท่านั้น ครับ ชุดนี้ เน้นหกก็เน้นหกร่องแปดนี่ก็ถือว่ามั่นใจแม่นบ่พี่แจ็ค
ครับผม
ครับ งวดนี้มาแน่นอน
มาแน่นอน
บ่ผิดหวังเนาะพี่แจ็คเนาะ
ครับผม
ครับ <laughs> แนวทางนี้ครับท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งเอานะพี่แจ็คเนาะ ครับ
ครับ
เพราะว่าพี่แจ็คเพิ่นกับวิเคราะห์คำนวณเพิ่นก็อยากให้ เอฟ ซี เนาะครับเนาะให้ผู้ที่ติดตามครับ ได้โชคถูกรางวัลเนาะครับเนาะครับถ้าบ่ชอบแนวทางของพี่แจ็คกับพานครับหรือจะเอาตัวเลขไปเปรียบเทียบเนาะครับเนาะกับสำนักอื่นหรือกับเซียนท่านอื่นกลับไปร่องเบิ่งว่าเลขของพี่แจ็คเลขเด่นตรงกันบ่เนาะครับเนาะพี่แจ็คเนาะ
ครับผม
ครับหรือถ้าชอบของแนวทางพี่แจ็คก็จัดเลย สามตัวเด่นที่แปดหนึ่งหกเนาะพี่แจ็คเนาะ
ครับผม
สามตัวนี้มั่นใจบ่พี่แจ็คสามตัวเนี่ย
มั่นใจครับผม
หลักร้อยของพี่แจ็คนี่ได้แปดเลยใช่ไหมงวดนี้
ครับ
พี่แจ็คทำสูตรหลักร้อยด้วยไหม ว่า ได้ได้แปดเนี่ยจับมาแปดหนึ่งแปดสองไอ้แปดแปดหนึ่งหกแปดสองหกแปดสามหกเนี่ย ครับมีสูตรหลักร้อยด้วยไหม
มีครับผม
มีสูตรหลักร้อยด้วย ครับงวดนี้คือว่าฐานหลักร้อยเนี่ยท่านใดชอบก็คือจัดแปดไปเล่นบอลหลักร้อยพี่แจ็ค
ครับผม
เพื่อเพิ่นมีตัวเด่นสองคู่เด่นอื่นนะพี่แจ็คเพื่อเพิ่นอยากได้หลักร้อยไปประกบที่แม่นๆ
ถ้าจะประกบที่แม่นๆก็ เน้นที่หนึ่งหกหกหนึ่งไว้เลย
อ่า
หาหลักร้อยของเอาเอง
หาถ้าคือถ้าไม่ชอบหลักร้อยแปดของพี่แจ็คใช่ไหม
ครับผม
อ่า ถ้าไม่ชอบหลักร้อยที่พี่แจ็คจับให้นะครับท่านผู้ชมแต่เน้นที่หนึ่งหกหกหนึ่ง หาหลักร้อยแม่นๆของเซียนท่านอื่นมาจับใส่ได้ครับผมก็มีหลายเซียนที่บ่าวเฒ่านำเสนอครับถ้าท่านใดอยากเอาหลักร้อยเนาะครับเนาะแต่ว่าพี่แจ็คว่าฟันที่หนึ่งหกมันบ่พี่แจ็ค
ครับ ครับผม
สองหกกับสามหกประเด็นบ่พี่แจ็คสองหกกับสามหกเนี่ย
ตัวรองครับ
ตัวรองอืม ครับตัวรอง ของพี่แจ็คนี่มีสูตรดับบ่มีเหตุเลขดับเลขหยังบ่ครับ
สูตรดับ มัน มันมีอยู่นะครับแต่
ครับ
งวดนี้มันก็ดับสี่นะครับก็เลยตัดทิ้งไปตัวหนึ่ง
ครับดับซีมันบ่ครับคือบ่าวเฒ่ากวาซีนี่ไม่ยากพี่แจ็ค ครับบ่าวเฒ่า
มันมายาก
ไม่ยาก
มันไม่ค่อยออกด้วย
ครับบ่ค่อยออกครับพี่แจ็คอืม
ครับ
แล้วห้าแปดเนี่ยห้าแปดแปดห้าเนี่ย ให้เด่นให้กันมันบ่
ครับผม
หนึ่งหกกับห้าแปดนี่ให้เด่นบนหรือเด่นล่างเอาบ่าวเฒ่าถามนะครับผม
หนึ่งหกให้เน็ตให้เด่นบน
หนึ่งหกให้ให้
ห้าแปด
ครับ ต่อครับพี่แจ็ค
ครับห้าแปดให้ลงล่างครับ
อ่าครับท่านผู้ชมครับ พี่แจ็คเพิ่นว่าหนึ่งหกหกหนึ่งเน้นที่บน ห้าแปดแปดห้า เน้นที่ล่างนะครับย้ำครับกลับไปนั่พี่แจ็คว่าครับผมครับ ที่ผ่านมานะครับผมครับกับเขามาตลอดครับกับมิหลุดแค่ บางงวด นะพี่แจ็คเนาะ
ครับผม
เลขวิ่งก็ถือว่าเด่นครับของแจ็คนครพนมครับผมถ้าท่านใดได้ติดตามนะครับเนาะครับท่านใดที่ได้ชมมาครับของพี่แจ็คก็ถือว่าแม่นยำครับร่องร่องเอาไปพิจารณาเบิงครับไปวิเคราะห์เบิงครับอย่าฟ้าวเสียก็ได้อย่าฟ้าวตามก็ได้เบิงตัวเลขของเพิ่นไปก่อนแต่ที่บ่าวเฒ่านำเสนอนี่ก็คือว่าแนวทางของพี่แจ็คนี่ก็ถือว่าแนวทางเพิ่นเดินดีเลขเด่นเลขวิ่งก็ถือว่าแม่น ครับ มีเข่ามีหลุดแหละครับท่านผู้ชมครับจะว่าเข่าตลอดกับบวาด้วยครับผมเพราะว่าแนวทางมีงวดเข่างวดหลุดนะพี่แจ็คเนาะ
ครับผม
ครับพิจารณาเบิ่งเอาครับ ก็วิ่งบนล่างเนาะพี่แจ็คเนาะ
ครับ
เด่นที่หกรองแปด
ครับ
ครับแต่ว่าหกนี่จะเน้นจะเด่นบน
เด่นบนครับผม
แปดนี้จะเด่นล่างนะครับตามที่พี่พี่แจ็คเพิ่นให้ให้แนวทางมาครับสามตัวแปดหนึ่งหก
ครับ
ตัวเด่น แปดสองหกแปดสามหกตัวร่องครับผม จับคู่ที่หนึ่งหกหกหนึ่งตัวเด่นสองหกสามหกเป็นตัวร่องครับล่างเน้นที่หาแปดแปดห้าสามแปดแปดสามเป็นตัวร่องครับผมเป็นชุดบนล่างเนาะพี่แจ็คเนาะ
ครับผม
ครับอ๋อครับบ่าวเฒ่าก็จะขอบคุณพี่แจ็คครับผม
ครับผม
ครับงวดนี้ขอให้อ่า เอฟ ซี นะครับได้โชคนำเนาะพี่แจ็คเนาะ
ครับผมขอให้เอฟ
ครับ
ซี งวดนี้รวยๆด้วยกันครับ
ครับพี่แจ็คขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบแนวทางของพี่แจ็คนะครับก็ตามถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับผมไปเบิ่งแนวทางของพี่แจ็คนครพนมครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าน้ำกันครับไปชมน้ำกันครับ แนวทางของแจ็คนครพนมครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ วิ่งบนล่างครับ เด่นหกร่องแปดครับผมสามตัวครับแปดหนึ่งหกครับ ตัวเด่นครับแปดสองหก แปดสามหกเป็นตัวร่องด้วยครับผมจับคู่ครับหนึ่งหก หกหนึ่งครับเน้นที่บนด้วยครับผมสองหก สามหกเป็นตัวร่องครับสามแปด ห้าแปดเน้นห้าแปดที่ล่างครับสามแปดเป็นตัวร่องครับผมกลับไปน้ำเด้อครับบนล่างครับถ้าชอบกระจัดถ้าขัดกระพานครับผมครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเสนอเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นครับ แนวทางมีเขามีหลุดบ่ว่ากันครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่า Channel ครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่าน้ำโชคครับขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเงินสุขคนเด้อครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับถ้าชอบครับก็กดไลค์กดแชร์เด้อครับผมกดติดตามไหมครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่า Channel ครับผมครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ